2533 2534 ช่วงหมิวก็เพิ่งเข้าวงการใหม่ๆด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้เล่นละครนะคะ มีวนาลีวนิดา
ค่ะ
2เรื่อง แล้วก็มีหนัง2เรื่องก็คือ เล่นกับไฟกับหัวใจสีสี นะคะ
อืม
หลายเรื่องมากที่ได้ร่วมงานกันค่ะ
ก็สี่เรื่องค่ะ แล้วก็ได้เล่นละครเวทีการกุศลร่วมกันอีก1 ครั้ง
ถ้าพูดถึงสมัยนี้ก็
การทำงานกับพี่ตั้ว
เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างใช่ค่ะ
พี่ตั้วเป็นคนตั้งใจทำงานมากนะคะ เป็นคนที่ทุ่มเทกับ การแสดงอะทำการบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียกว่า เป็นรุ่นพี่ เพราะว่าเข้ามาก่อนเราชื่นชมตั้งแต่สมัยเล่นเก้าอี้ขาวในห้องแดงเลยนะคะ พอหลังจากนั้นพอได้ร่วมงานก็ รู้สึกเลยว่าเป็นคนที่ ให้ความสำคัญกับงานเต็มที่ ตั้งใจรับผิดชอบมีวินัย เป็นรุ่นพี่ที่เราก็น่าดูเป็นตัวอย่างนะคะ
อย่างในสมัยนั้นถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบสมัยนี้คือเราเป็นคู่จิ้นกันเลยไหมเพราะว่าได้เล่นกันเยอะมาก
4เรื่อง
ค่ะ
จริงๆพี่ตั้วเล่นกับนางเอกแทบจะทุกคนเลยนะคะ เป็นร้อยเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พี่น่าจะเป็นเศษ1ส่วนร้อย ของละครและหนังที่พี่ตั้วเล่นมากกว่า
ค่ะความประทับใจที่เรามีกับพี่ตั้ว
ค่ะ
ก็พี่ตั้วเป็นคนดีนะคะ แล้วก็คือช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่พี่ตั้วทำงานที่เรารู้จักในแง่ของการทำงานก็เป็นคนที่ รับผิดชอบเป็นตัวอย่างที่ดีกับ
ค่ะ
รุ่นน้องในการแสดงนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็แทบจะไม่ได้เจอกันเพราะว่า ทราบว่า มีครอบครัวแล้วก็มีลูก2คนซึ่งก็อยู่โรงเรียนเดียวกับลูกนะคะ แต่
อ๋อ
ก็ ทราบข่าวจากทางหนังสือพิมพ์หรือเจอพี่เปิ้ลตามงานบ้างนะคะ แล้วก็ครั้งสุดท้ายที่เจอพี่ตั้วก็คือตอนไปเยี่ยมพี่ออฟที่โรงพยาบาล
อืม
นั่นคือครั้งสุดท้ายที่เจอ ค่ะ เราก็จะติดตามกันตามสื่อต่างๆว่าแกทำอะไรบ้าง ก็อย่างที่เห็นว่าทั้งผลงานทุกอย่างทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็น ผู้จัดผู้กำกับ หรือว่าไม่ว่าจะทำในสิ่งไหนก็ทำอย่างตั้งใจและมีความจริงใจจริงๆค่ะ
ตกใจไหมคะที่เขาไปไว มาก
หลายๆคนช็อกว่าเร็วมากเร็วเกินไปอะไรเงี้ย
ค่ะ ก็เรียกว่าก่อนวัยอันควรนะคะ ก็ไม่ได้ตั้งใจแบบ คิดว่าเป็น fake news ซะด้วยซ้ำไป เพราะว่าตอนนั้นยังเพิ่งเจอที่ตอนไปเยี่ยมพี่ออฟนี่ยังดูแข็งแรงมาก แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ทราบค่ะ ก็มาทราบอีกทีก็พร้อมๆกับทุกคน
ๆอ่ะสุดท้ายอยาก
ได้มีโอกาสให้กำลังใจพี่เปิ้ลหรือยังคะ
ก็วันนี้ จะมาให้กำลังใจพี่เปิ้ลนะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว ของพี่เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วก็ พี่เปิ้ลตอนนี้ก็ต้องเข้มแข็งอ่ะ แล้วก็เป็นเสาหลักให้กับลูกๆนะ ก็แสดงความเสียใจด้วย ก็เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของพวกเรา
อยากบอกอะไรกับพี่ตั้วไหมคะใน
ก็วันนี้จะมา กราบลานะคะ มาอโหสิกรรมแล้วก็ขอให้พี่ตั้วไปอยู่ในภพภูมิที่ดี นะเพราะพี่ตั้วทำแต่ความดีเป็นคนดี
ค่ะ
ก็ต้องอยู่ในที่ที่ดีๆ ในภพภูมิที่ดีค่ะ
ขอบคุณมากนะคะพี่
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะ